โอเค สวัสดีครับ พบกับผมเอ็มช่อง MHUb V เท่าไหร่วะ VC <laughs> ลืมช่องตัวเองไปแล้ว โอเค ก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับทุกคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาแจกโค้ดเฉยๆนะครับ โค้ดวันเด็กนะครับ โอเค ไปที่แลกแพ็กนะครับ พิมพ์เลยวันเด็กนะครับ เดี๋ยวโค้ดผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ วันเด็ก 999 นะครับ แล้วกดรับ โอเคนะครับ แล้วมีอันหนึ่งอ่ะ ไม่รู้มันได้ไหมเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ SSARE 99อ๋อ 99 ไม่รู้ได้ไหมนะ อ๋อ ได้เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมด2โค้ดเนาะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เอ้ย ทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ของวันเด็กได้ <laughs> เดือมลา อันนี้ของแชร์นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ละโค้ดปวดหัว อัพอะไรขึ้นได้บ้างเนี่ย โอเคนะครับ ให้มาไหนแล้วก็รับเท่านั้นแหละครับ หมดแล้ว มันแค่นี้แหละ <laughs> โอเค สำหรับใครก็เพิ่งสังเกตนะครับ ผมไม่เล่นทัวร์แล้วนะ เห็นไหม เปลี่ยนมาเล่นสายซอสแล้วนะครับ หรือว่าสายดาบนะครับ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี้เนี่ย เมื่อวันไม่ใช่เมื่อวานเนี่ย วันก่อนนะครับ พอดีรู้สึกเบื่อๆนะครับ ก็เลยมาเล่นลองเล่นดาบดู ผมว่ามันเท่ดีนะครับ ผมชอบเท่ตรงเนี้ย เท่ตรงไอเนี้ย เนี่ย เท่จัดดูดิ ยิ่งแต่งกับแฟชั่นชุดนี้นะ ในแบบนะ แต่ผมยังไม่มีอ่ะ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ หมวกอันนี้ โอ้ดูดิ มันเท่มากเลยนะ ดูดิ โอ้โห โคตรเข้านะครับ แต่ผมขาดชุดอยู่นะครับ ชุดแฟร์อยู่นะครับ ยังหาไม่ได้เหมือนกัน แต่พูดถึงแค่นี้ก็เท่แล้วนะครับ ยิ่งดาบตัวเนี้ย โอ้โห ดูดิ มันเท่นะครับ เราต้องเข้าไปดูในเนี้ย ในอันดับนะครับ ไม่ <laughs> ดูดิ ดาบล้นจอ <laughs> เท่มากเลยนะ ผมชอบ ผมนี่จริงชอบนะ แต่ชอบนี้มากกว่านะครับ โอเค เพิ่งได้มา ใส่เป็นหน้ากากแล้วกัน กากแกนนะครับ โอเค เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยมารีวิว skill พรสวรรค์นะครับตอนนี้ผม ตำนาน189แล้วใกล้จะ200แล้วอีก11เวลนะครับ ผมอยากเวล2ไอ้ตำนาน200มากนะครับจะได้ไปล่าบอสตรงนี้ทีนะครับ เบื่อแล้วอ่ะเบื่อบอสเบื่อไอ้นี่แหละไอ้บุตรนักล่าแล้ว ลงไปทีไรเกลือตลอดนะครับ ปีกไม่เคยได้นะครับก็ยังอยู่ที่ปีกเดิมนะครับปีก3ก็ยังไม่ไปไหนครับปีก4ปีก5คืออะไรไม่รู้จักนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MHUb V4 ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่กูพอเพลงรับแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแตก